สวัสดีค่ะทุกๆคน ทุกคนได้เข้ามาใน Facebook YouTube ลดพุง by พยาบาลนุชใช่ไหมคะนุชขอแนะนำตัวเองนะคะนุชเองจบพยาบาลวิชาชีพค่ะและนุชก็เคยอยู่ในโรงพยาบาลรัฐนะในกรุงเทพมหานครเรานี่เองค่ะ ก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนะเราถึงมาเห็นคนที่เจ็บที่ป่วยแล้วนอนรักษาด้วยโรคแบบอย่างเช่นโรคเบาหวานนะคะโรคหัวใจโรคไตอย่างเงี้ยค่ะนะสาเหตุนะคะที่เขาต้องมานอนเจ็บนอนป่วยนะคะเต็มโรงพยาบาลนั้นน่ะเป็นเพราะอะไรกันแน่นะคะจริงๆมันก็น่าจะมาจากน้ำหนักตัวของเราใช่ไหมคะที่มันพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นนะคะมันไกลเกินฝันไปไหมที่เรา จะลดพุงของเราเองลงไปได้นะคะแล้วก็ทุกคนก็ลอง มาศึกษาแล้วก็ลองมาลองทำตามกับนุชด้วยกันดีไหมคะเดี๋ยวเรา บางวันนะคะนุชอยู่ในยิมนะคะหรืออยู่ในฟิตเนสเนี่ย3-4 ชั่วโมงถ้าวันไหนว่างนะคะก็ไปขลุกตัวอยู่ในนั้นเลยค่ะพร้อมกับอดอาหารไปด้วยแล้วก็นับแคลอรี่บางทีนุชก็นั่งมาคำนวณนะคะว่าเอ๊ะวันนี้น่ะนุชกินอะไรไปบ้างแล้วอาหารที่นุชกินไป เนี่ยมันมีแคลอรี่กี่แคลอรี่แล้วที่เราออกกำลังกายไปเนี่ยเราใช้ไปกี่แคลอรี่เราก็พยายามที่จะให้ตัวแคลอรี่ in หรือแคลอรี่ที่เข้าไปเนี่ยต้องน้อยกว่าแคลอรี่ที่เราออกไปถูกต้องไหมคะคือเราพยายามทำให้ตัวแคลอรี่เอาอะค่ะเยอะๆแต่แคลอรี่ที่เรากินเข้าไปอะค่ะหรือเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันน้อยลงบางทีเนี่ยเราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยเป็นตาชั่งหรือนั่งคำนวณเรื่องแคลอรี่มากจนเกินไปหรือเปล่ามันก็เกิดความเครียดนะคะพอเครียดมากๆวิธีการแก้เครียดของนุชคืออะไรไหมคะหลังจากออกกำลังกายเสร็จนะคะบางวันนะคะ ก็มันหิวอะค่ะพอหิวใช่ไหมคะก็แอบค่ะแอบเปิดตู้เย็นบ้างแอบไปเปิดไมโครเวฟบ้างอุ่นนู่นอุ่นนี่กินนะคะอะไรที่มีอยู่ในตู้เย็นนะคะก็งัดมากินหมด วันรุ่งขึ้นค่ะรู้สึกว่าเอ๊ะ เราทำอะไรผิดไปเริ่มใหม่เราทำอย่างนี้วนไปวนมาหลายๆครั้งจนกระทั่งคิดว่ามันก็ไม่ลงอะค่ะบางทีนุชชั่งน้ำหนักด้วยนะคะชั่งไปชั่งมาน้ำหนักลงไป2ขีดแต่เวลาที่เราเครียดเรากลับมากินเยอะขึ้นเนี่ยบางทีน้ำหนักลดขึ้นไป2กิโลนะคะตกใจค่ะแล้วก็เอ๊ะไม่น่าจะใช่วิธีละก็ลองมาหาวิธีอื่นๆดูบ้างเช่นเอ๊ะเราจะลองกินธัญพืชอย่างเดียวไหมกินแต่ผักกินแต่ผลไม้กินแต่เมล็ด พวกเมล็ดทานตะวัน หรือนุชนั่งกินแต่เมล็ดพวกธัญพืชนะคะเยอะแยะมากมายนะคะสุดท้ายก็ยังหิวอยู่ดีนะคะก็เลยมองว่าเอ๊ะหรือเราจะไปหาวิธีการกินคีโตนวิธีการกินเฉพาะเนื้อ ก็ยังไม่ใช่ทางอีกเช่นกันในเมื่ออาหารที่เข้าไปในร่างกายเราทั้งหมดเนี่ยมันลงไปที่กระเพาะงั้นเราลองหาวิธีการไปผ่าตัดกระเพาะเลยดีไหมนะคะ คิดไปคิดมาก็มันก็กลัวนะคะการไปผ่าตัดกระเพาะมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะตัดสินใจอะไรกันง่ายๆถูกต้องไหมคะเอ๊ะหรือว่าเราจะไปหายา ลดความอ้วนกันดีแต่ข่าวก็ออกมาเยอะแยะแล้วในฐานะที่เองจบพยาบาลนะคะนุชก็ไม่มีทางแน่ๆที่จะไปกินยาลดความอ้วนเพราะเรารู้ว่า side effect ของยาหรือผลข้างเคียงของยาเนี่ยมันทำให้เราเกิดอะไรยังไงขึ้นนุชก็ไม่แนะนำนะคะที่สำคัญนะคะนุชคิดว่าวิธีการที่นุชลองทำแล้วแล้วก็ทำสำเร็จเนี่ย1ลดน้ำหนักได้โดยที่ตัวเองไม่เหี่ยวไม่ย่น สุดท้ายคือ เรายังคงเป็นคนที่อารมณ์ดีและก็แจ่มใสได้เสมอด้วยค่ะ เคยไหมคะที่เราอยากลดน้ำหนักมากๆอยากผอมมากๆเพราะว่าอีกวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องไปงานหรือเราต้องมีแผนว่าเราจะต้องไปแต่งงานนะคะบางทีเราเครียดเครียดเครียดแบบเครียดมากๆเลยค่ะว่าเอ๊ะแล้วเราจะลดพุงเรายังไงเราจะลดความอ้วนของเราออกไปอย่างไรแล้วก็ที่สำคัญนะคะบางทีเนี่ยเราเครียดมากจนกระทั่งเรา หน้าเราเป็นทุกข์อะค่ะเกิดความทุกข์ระทมใจอย่างแสนสาหัสนะคะเพราะว่า เราไม่รู้นะคะว่าไอ้วิธีการลดพุงลดน้ำหนักเนี่ยมันควรจะเป็นวิธีการอะไรนะคะเราก็วิ่งหานะคะวิ่งหาแล้วก็พยายามมากๆจนกระทั่งแบบ มันไม่สำเร็จถูกบางครั้งเราเองก็ไม่รู้ตัวนะคะจนกระทั่งเรามาหาวิธีการอะว่าโอเคพอเราเข้าใจนะคะจริงๆแล้ววิธีการลดพุงนะคะมันก็ไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไปพอเราเข้าใจเราลองทำแล้วอะมันมีความสุขค่ะแล้วเราคิดว่าเอ๊ะอย่างนั้นเนี่ยเราไม่ควรจะเก็บเอาไว้คนเดียวเราควรที่จะเอามาบอกทุกคนลองดูว่าวิธีการลดพุงของพยาบาลคนนี้ค่ะ ทำได้อย่างไงบ้างมาลองดูกันค่ะ โอเค วันนี้เราอาจจะกินเยอะไปเรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตุยนุ้ยมากขึ้นแต่เราก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองอะทำความเดือดร้อนให้ใครถูกต้องไหมคะเราก็พยายามหาวิธีของเราอยู่เหมือนกันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดินออกนอกบ้านไปแล้วเจอหลายๆคนเจอสายตาหลายๆคนที่จ้องมองมาที่เราลำพังตัวเราเองเนี่ยเราก็เครียดพออยู่แล้วใช่ไหมคะเรายังมาแบกความหวังแบกความตั้งใจที่ทุกคนเนี่ย มอบให้กับเราอีกด้วยนุชว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ควรทุกข์มากจนเกินไปนะคะวิธีการลดพุงที่ดีที่สุดนะคะก็คือ 1 ต้องไม่เครียดก่อนค่ะนะคะโอเคมาเจอกันต่อไปค่ะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามนุชนะคะเพราะว่า นุชมีวิธีลดพุงง่ายๆไม่เครียด มาฝากทุกคนค่ะนุชทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้สู้ๆค่ะ